สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อหยังคะนี่
ผมชื่อทองใบวัฒนารุ่งเรืองกุลครับ อยู่บ้านทุ่งโพตำบลโนนสาดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ้อยพันธุ์หยังคะนี่
อ้อยพันธุ์9280ครับ
พ่อใส่หยังอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ใส่โสมแดงอยู่นี่ครับ
โสมแดงสีดจักเทือละค่ะ
ครับ ผมสีดสองเทียครับ นี่ครับไอ
มันแตกต่างจากปีที่แล้วกับปีนี้จังใดคะ
แตกต่างอยู่ครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมบ่ได้ใส่ตัวนี้แล้วผมใส่ปุ๋ยธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่นี่อ้อยผมก็บ่ล่ำจังซี่นะครับ เป็นล่ำน้อยๆจังซี่
ค่ะ
อันนี้ ถือว่าแข็งแรงดีครับ
ค่ะ
นี่ครับ นี่จังยอดจังซี่ครับ
ใส่ ค่ะ ใส่ปุ๋ยไปจักกระสอบค่ะ
ใส่ปุ๋ยไปบ่ถึงกระสอบครับ
ค่ะจากปีที่แล้วพ่อใส่ไปเท่าไหร่คะ
ปีที่แล้วอ้อยแปลงนี้ผมใส่ประมาณ3 สอบ
ปีนี้สอบหนึ่ง
ปีนี้ยังบ่ทันถึง
บ่ทันถึงบ่ถือว่าประหยัดเนาะค่ะ
ยังบ่ทันเบิด เนียนครับก็ถือว่าประหยัดต้นทุนลงอยู่
ลดต้นทุนค่ะ ค่ะมันสิงามอยู่เฉพาะหมองนี่บอกพอ
บ่ครับ
พาไปเบิ่งแม่ไปหยังหมองใดอีก
ที่ กากะเสมอกันไปเลยครับเนี่ยครับ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่มันเป็นอ้อยจักเดือนพอ
อ้อย6 เดือนครับเนี่ย ผมไปปลูกปลายเดือนตุลาครับ
6 เดือน
นี่ครับ นี่จังยอนอมันก็หลายครับเนี่ย นี่ครับ
โอ้
เนี่ย นี่ครับเบิ่งยอดมันนอมันก็หลายครับ กระสีมันก็งามครับบ่สมองมันแล้ว
จ้ะ หรือว่าล่ำใหญ่เนาะพอเนาะ
ครับ
พออยาก
กะถือว่าผมใส่ผมปลูกอ้อยแปลงปีนี้คือผมใส่โสมแดงเบิดทุกแปลงครับ
ค่ะ
มาที่นี่ผมก็เลยอยากให้พี่ให้น้องชาวอำเภอศรีบุญเรืองเฮาเนี่ย คือมาใส่โสมแดงลองเบิ่งนำผม
ค่ะ
ผมก็เพิ่งใส่ลองคือกันล่ะแต่ว่ามันก็บ่แตกต่างกับใส่ปุ๋ยที่หลายๆครับ
ค่ะ
มาที่นี่ผมอยากให้ชาวอำเภอศรีบุญเรืองของเฮาซุ่มพี่ซุ่มน้องที่มามื้อนี้ล่ะครับ เอาไปเว้าสู่กันฟังเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังว่าพ่อใหญ่รองทองใบนั่นน่ะ เราเพิ่งปีนี้เราบ่ได้เป็นรองนายกเราก็มาปลูกอ้อยเราก็รักษาอ้อยได้ดีอยู่
ค่ะ
ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาหนึ่งละลดต้นทุนลงหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไอ้ที่ของผม30กว่าไร่ผมเฮ็ดอ้อยผมใส่อยู่ประมาณ30สอบครับปีนี้ผมซื้อมา7สอบผมยังเหลืออยู่ครับเพิ่งใส่ไป4กระสอบครับ
จ้ะ ถือว่า